หมาไม่ยอมถอยตัวนั้น โอ้ หมา เอาเสือตายแล้วมึง แม่ รถก็มาดีมาเป็นมึง นอนอยู่นั่นไอ้ตัวไหนวะ จ๊ะเอ๋ นอนเฉยเลยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นไหม อ้าวเรียบร้อยได้อีกหนึ่งเฟรม
หมามีปลอกคอแต่ว่าเห็นว่าตาบอดนั่น เขากำลังเอาออก จากถนน เก็บเข้ามา
มันต้องมีคนช่วยนะแบบนี้
ตา
ได้แล้วหนึ่ง
ตาบอด
อ้าวจีน่าท็อปเดลี่นี่เอง โอ้โห มาด้วยก็บอกว่า ตามันบอดมองไม่เห็น ร้องเพลงขอทานด้วยความจำเป็นร้องเพลงขอทานด้วยความจำเป็น ชีวิตรำเค็ญ <laughs> ชีวิตรำเค็ญ เหลาไม้ปิ้งไก่